วันหนึ่งมิถุนาสองห้าหกห้าเดี๋ยวเอาตัวหน้าให้ดูก่อน เดี๋ยวเอาตัวหน้าให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาตัวหน้าให้ดูก่อน อ่าเข้ามาจ้ะ เดี๋ยวเอาตัวหน้าให้ดูก่อนนะครับ ดูแล้วชอบนะครับ สั่งซื้อที่ไหนครับ พิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมาเฉยๆครับ แค่พิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมาแอดมินทักแชทเลยนะครับ สามส่งฟรีไหมคะ อ่าต้องเยอะกว่านั้นครับคุณแม่ นะต้องเยอะกว่านั้นนะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวรออ่ารอช่วงจัดโปรนะครับ อ่าเดี๋ยวรอช่วงจัดโปรเนาะ สนใจพิมพ์สนใจนะครับก้อนละสามเก้าเนาะ ระวังลมพัดนะอาจารย์ <laughs> วันนี้ปิดพัดลมครับวันนี้ปิดพัดลมจ้ะ <laughs> นะสงสัยสิถือรอดจนลูกบวชไปแล้วพี่น้อง <laughs> เลยอ่ะทุกคนทายขึ้นมาหน่อย ขอคนละตัวครับขอคนละคู่นะ ขอคนละคู่ครับนะ สองอะไรเอ่ย สองอะไรอยู่ด้านหลัง สองอะไรอยู่ด้านหลังอย่างตัวข้างหลังพี่น้องอ่าสองหนึ่งสองศูนย์ สองอ่าสองหกสองแปดนะครับ สองอะไรจ้าทุกคนสวัสดีคุณโอชานะครับค่าส่งเท่าไหร่คะ อ่าค่าส่งนะครับถ้าเป็นโอนสี่สิบนะครับปลายทางห้าสิบเนาะ อ่าแล้วก็นะครับรบกวนนิดนึงเนาะสำหรับท่านใดที่จัดส่งปลายทางนะครับนะถ้าไม่สนใจจริงนะทุกคนอันนี้คือเบาเลยนะครับคันบ่สนใจอีหลีนะครับ อย่าสั่งพี่น้องนะครับเพราะว่าสั่งไปนะครับมันเป็นปลายทางเนาะสั่งไปแล้วสินค้ามันตีกลับนะครับสินค้าตีกลับผมนะครับผมได้เป็นผู้เสียนะครับได้เป็นผู้เสียค่าตีกลับบ่แม่นหน่อยๆได้พี่น้องนะครับเท่ากับค่าสบู่เลยนะ เท่ากับสบู่หนึ่งก้อนนะครับถ้าของมันตีกลับมาเพราะฉะนั้นนะครับตรวจเช็คนะครับเช็คเบอร์เช็คที่อยู่นะสำหรับท่านใดที่จัดส่งปลายทางเนาะ อ่ะตัวนี้ครับทุกคนจ๋า ปึ๊บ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  อ่าเฉลยเฉลยจ้าเฉลย สองอย่างพี่น้องก่อนดังรัฐบาลหนึ่งมิถุนา อ่าสองสี่นะครับสี่ไม่ใช่แล้วครับผม สี่ไม่น่าจะใช่แล้วอ่าสองศูนย์ โอนเลยค่ะนะครับดีมากครับผมนะ แต่ถ้าใครนะครับที่แบบที่พอโอนได้นะผมแนะนำโอนเลยนะครับเพราะว่าผมก็ไลฟ์สดทุกวันนะมีปัญหาอะไรทุกคนก็นะมาแจ้งผมได้นะครับมาแจ้งมาเบิ่งหน้าไลฟ์สดได้ นะครับ สองอะไรสองแปดสองเก้านะครับสองหนึ่งสองสี่สองสองสอง อ่าสองแปด มีแต่คนว่าสองแปดชอบมากสองแปด <laughs> เอาสองแปดพี่หลีบอกพี่น้องเอาสองสองอุ้ยสองสอง สองเอียง <laughs> สองแปดชัวร์นะครับ <laughs> อ่ะ ก่อนดังรัฐบาล แคปได้แคปนะครับ